มาเบิ่งบรรยากาศ ลอกหวายตินี่
ครับ บ่เคยปอกเที่ยเลยครับ
โอ้ต้องเผาไฟก่อนเนาะ
ครับ
เผาไฟก่อนค่อยมาลอก โอ้บรรยากาศพี่น้อง บ้านริมน้ำ ดูงามจัง
ตามสบายเด้อมีเบิดทุกอย่าง
อ๋อครับครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่เจ้าของบ้านเพื่อนพี่น้อง เราจะพามาดู ไอ้นี่ครับ นี่กระท่อมน้อยเขานี่ปลูกอยู่ริมน้ำเลยเนี่ย
ไอ้เสียนเศร้าแล้วก็
นี่เขาก็จะทำเป็นสระน้ำนะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา โอ้ยอดสุดยอด เนี่ยครับนี่ก็แผนกพ่อครัว นี่ก็จะเป็นสวนยางพารานะครับเนี่ย
บ้านมาอยู่กระดา เอาได้มี ข่าตะไคร้
นั่นก็เจ้าหน้าที่เขาก็ตัดไม้อยู่นะครับ ตัดไม้ออกจากแนวเสาไฟฟ้านะครับ
ออมนี่
ร้านค้ามีผักคาดบ่
ค่ะมีบ่เนาะ
ร้านค้า
หอมเปรย์นั่นได้อยู่หันได้หอมเปรย์เด้อ
ร้านค้าเขาขายผักสดมีบ่ใหญ่
มีอยู่แต่ก็มีเบิดแนวผักอยู่
บ้านไผ่
นี่ร้านสี่แยก
นี่ พ่อครัวประจำสำนักงานครับเนี่ย
ร้านสี่แยกมีเบิดซื้อผัก
นี่มาอัน นี่พ่อจะไปหาชูผักมาใส่ออกไก่แก่
น้ำเด้อน้ำเฮ็ดดูเฮ็ดกิน
ครับผม
กินนี่น้ำนี้เบิด
ย่างก่อน วันนี้จะออมไก่ใส่ไว้ครับ
หมอเห็นแล้วเนาะ
ครับ
อันดำๆนี่ย่างก่อนทีนะ
ย่างครับ
มันจะค่อยหอมเนาะ
ครับ
นี่ครับเป็น ส่วนครัวเพิ่นพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เป็นลูก สระลูกบนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการเผาหวายพี่น้อง ใส่สูตรเดียวกับเผาหน่อไม้นะครับ แต่ว่า ต้นหวายมันจะลำเล็กกว่านะครับเผาอาจจะสุกง่ายกว่า
เก้าน่ะแม่เพิ่นเอาพุดเพิ่นพอดีมันโตแล้วพุ่นน่ะ
เอาอันนี้มาพาก่อนเว้ย
บ้านดังไฟไว้ยัง
หอมต้นหอมย้ายมีบ่
มีครับมี
ซื้อมาแล้วเหรอ
เออ บ่ให้เท่า
ขอก๋วยเตี๋ยวครับ
บ่
โอ้หอมของก่อนพี่
ครับครับ
เตรียมเข้ามาของเขามาไว้
โอ้ยอยู่พูดอ่ะ นี่น้ำมันน้ำล้นนี่
โอ้ เต็มหม้อเลยก๋วยเตี๋ยวก็ได้
สาปลาบ่ครับเนี่ย
นี่กำลังคั่วพี่น้อง ขั้นตอนการ ทำแล้วนะครับ อ่อมหวายใส่ไก่นะครับ พวกคนก็เอิ้นไก่ใส่อ่อมหวาย
น้ำบ่ล้น